สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองจีนนะครับ สวัสดีครับพี่เล็ก สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็เที่ยวกับธรณ์ในเวลาใหม่นะครับ มาพบกันเป็นประจำบ่ายสองโมงครึ่ง
เวลาเก่าแล้วฮะ
ไม่เราโดนหายไปนานนะฮะ <laughs> ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะมีความสุขกับบ่ายวันอาทิตย์ร้อนๆอย่างนี้นะฮะ
สุกตรงไหนฮะสุกสุกเลยสิฮะ
สุขไง สอเสือนะครับนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยผมก็จะพาบรรยากาศเย็นๆจากเมืองจีนมาให้คุณผู้ชมชมนะฮะตากแดดกันหัว
อืม
ตอนนี้จีนตอนนี้จีนร้อนหรือเย็นเนี่ย
แดงนะฮะ
หนาว ยังหนาวอยู่นะปักกิ่งยังอยู่ที่ประมาณสองสามองศาอยู่นะถึงบางวันบางวันก็สิบ
อือหื อ
วันนั้นแลกเงินไป
ตะลุยเลยฮะ
อ่าพอมันตกปุ๊บกนง.ก็ยังไม่ประชุมดอกเบี้ยก็ซัดเลย
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราคุยกันเข้าประชุมกันจะประกาศผลเมื่อไหร่
จะไปรู้นะครับผมไม่ใช่กนง.นะฮะเออยังไงก็ตามนะฮะถ้าเกิดดอกเบี้ยลดก็ถอนเงินจากแบงก์แล้วก็ไปแลกเงินตอนนี้เงินบาทแข็งก็ไปแลกแล้วก็ไปเที่ยว ก็ดีนะฮะ
แลก แลกเงินอะไรดีฮะตอนนี้
ลูกหลานไม่ต้องมีมรดกนะฮะเงินเล่นแลกหมดเลยผมแลกสามเงินอ่ะ
ผมเห็นอาจารย์ลงรูปไว้ใน เฟซบุ๊ก อ่ะ
อืม เป็นกระลอกไงผมบอกแล้ว
เงิน แปลว่าอะไรฮะ
ก็หมายความว่า
ชีวิตของนักทำอะไรนะทำ
ทำสารคดีจริงๆจะใช้คำว่าชีวิตของนักเที่ยวแต่มันฟังแล้วมัน
อืม
อ๋อ
เหมือนจะ
อุจาดบาดตาไปคนอื่นไป
ชีวิตของนักทำสารคดีต้องอยู่แบบกระรอกแปล
<laughs> ใช่
ใช่
อืม
ว่าอะไรฮะ
แปลว่าพอได้จังหวะ
เก็บ
ที่ลูกนัดมันกำลังจะสุก
เออเก็บเข้าลัง
ตกมาป๊อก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 ก็ต้องวิ่งลงไปเก็บเข้าหลังสะสมไว้
ในในที่นี้คือเป็นอะไรเป็นเงิน
อ้าวเงินมันตกเงิน
<laughs> อ้าว
ผมเห็นเงินสกุลต่างๆของอาจารย์วางกัน
บาท
ถ้าเทียบเป็นมูลค่าแล้วตรงนั้นประมาณเท่าไหร่ที่โชว์โชว์อยู่นั้น
ออกไม่ได้ ก็มีพอสมควร
แต่แต่สลิปแต่สลิปที่รูดไปนี่มี
แบงค์พันเยอะ
<laughs> เยอะมาก
อ๋อสลิปยังไม่
เดี๋ยวนะว่าหลังจะส่งสลิปให้ดูว่าการ เป็นหนี้บัตรเครดิตมูลค่าเกือบล้านบาทนี่มันทำได้ยังไงนะฮะเราทำมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าช่วงนี้นะครับร้อนๆสบายก็ไปเที่ยวกับผมถ้ายังไม่มีโอกาส จะขอเงินหรือหาเงินได้ก็ไปเที่ยวกับเราก่อนหรือไม่ก็ติดตามหนังสือของเรา
อืมฮึ
ก็ใช้เงินน้อยกว่าเยอะนะฮะ
อืม ทุกวันอาทิตย์ครับบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งนะครับก็จะเจอกับรายการเที่ยวกับธรณ์และเดี๋ยวจบจากเที่ยวกับธรณ์ไปเจอกันต่อในรายการศาสตร์พยากรณ์
ใช่ครับวันนี้คนนี้เนี่ยนอกจากที่จะไปจีนแล้วเนี่ยเราก็จะพาเลยไปที่มองโกเลีย
ไปฟังสปีช ไปดูผลกระทบจากสปีชของท่านนายกเหรอฮะ
เขาก็แล้วแต่ พี่เล็กมีความเห็นว่าไงบ้างฮะ
<laughs> เรื่องนี้ผมไม่ค่อย
เขา
สนใจเท่าไหร่
เขาเรียกอะไรนะสาวสาวไส้ให้กากิน
มัน อืม
ความในอย่านำออกความนอกไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าอะไรสักอย่างที่เขาเรียกกัน
ผมไม่พูดผมไม่พูดผมไม่วิพากษ์วิจารณ์ท่านนายก
อืม
น่าจะไปมองโกเลียทำไมฮะ
ก็ไปดูไปดูกวาง
เออ
ที่นั่นเขามีทุ่งหญ้าสเต็ป ทุ่งหญ้าสเต็ปมีกวางเยอะนะฮะ
นะพี่เล็กฮะโชว์หนังสือหน่อยฮะ
อ่า
มันเป็น
วันนี้เป็นแพ็กเกจสองสามเล่มเหมือนเดิม
มันเป็นปึกมาเป็นปึกอย่างนี้นี่อันนี้เป็นชุดว่าด้วยเรื่องของประเทศจีนที่อาจารย์ธรเขียนนะฮะจะมีเล่มนี้ก็คือมังกรแพนด้าทาราสวรรค์หรือจิวจ่ายโกแล้วก็หวงหลง
หงหลงครับ
นะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งอันนี้คือเล่มใหม่
ครับ
เหยียบย่างจางเจียเจี้ย
ทางเจียเจี้ย
นะฮะเล่มนี้เนี่ยก็
เหยียบจริง
เหยียบจริงนะกระจก ใสนิ่ง
หลายๆคนหลายๆคนดูแล้วเอาไปเป็นคู่มือในการเดินทางผมเห็น ตอนนี้คนไทยไปเที่ยวที่นี่กันเยอะเหมือนกัน
เยอะเยอะเยอะฮะเพราะว่าเขาไปได้ตลอด
นะฮะ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังไปได้นะคือถ้าเกิดจะซื้อไปแล้วจะวางไว้หนุนหัวผมก็ไม่ว่านะฮะ
ทางเจเจียนไปแล้ว ครับ
ขอให้ซื้อไว้ก่อน
ขอให้มัน
อ่าฮะถ้าอย่างไง
แล้วก็เล่มกลางเล่มกลาง
เริ่มกลาง
เล่มกลางที่เห็นเป็นขอบขอบสันๆอยู่นั้น
เป็น อ่าปักกิ่ง
ว่าด้วยเรื่องของปักกิ่งครับไปเป่ยชิงปักกิ่งยุคใหม่อันนี้เล่มนี้จันทรเขียนมาเมื่อช่วงที่ประเทศจีนเขาจัดกีฬาโอลิมปิกเป็นเจ้าภาพนะฮะ
ตัวเล็กๆอ่า
ก็ขายดี
ก็ทั้งหมดนี้ไม่ไม่ได้มีเนื้อหาที่จะต้องเอาแก้ไขอะไรใช่ไหม
ไม่มีเนื้อหาอะไรที่ติดกบวด้วย
ทุกเล่มมี ดี วี ดี อยู่ด้วยนะฮะจริงๆแล้วใครที่ซื้อปักกิ่งไปเมื่อ
แรกๆอ่ะ
ห้าปีที่แล้วเนี่ยสามารถเขียนจดหมายมาทวง
ศูนย์แปด
ดี วี ดี ได้
ใช่แต่ไม่ใช่ทวงกับผมใช่ทวงเลยตามสบาย
ทวงกับคนที่รับโทรศัพท์แล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้นะครับเพราะว่า
อันนี้มันเป็นชุดพิเศษ
เล่มนี้เป็นชุดพิเศษนะครับ
อืม
ชุดพิเศษนะใครที่ซื้อณตอนนี้เนี่ยก็จะได้
คนที่ซื้อ
ดี วี ดี จางเจียเจี้ยก็มี ดี วี ดี หงหลงก็มีจิวใจโกหงหลงก็มี
อืม
ดี วี ดี แ
ใช่ครับ
อืม
ล้วก็มี ดี วี ดี ของปักกิ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ติดตามกันได้นะครับกับสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์
ใช่ครับ
อันนี้คือชุดที่หนึ่ง
ชุดที่หนึ่งนะ
ชุดที่สองจะเป็นเรื่องของจิวใจโก
ครับเยอะ
เอ้าขอโทษเป็นจางเจียเจี้ยอีกเล่มหนึ่งนี่ฮะเดี๋ยวให้เขาดู
อ้าวจางเจเจี้ย คู่กับกับ อ่า
เป็นจางเจียเจี้ยกับภูตาน อืมนี่อ่า
เอ้ยอ่า
อีกหน้าหนึ่งฮะ
อีกหน้าหนึ่งเป็นภูฏานตะการตา
ประเทศอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว
อืม
ไม่มีแล้วสิฮะก็โดนไฟไหม้ไปเนี่ยฮะ
ไม่ไปแค่ทีเดียวยังมีเหลืออีกหลายที่นะฮะ
อ่ายังเหลือเยอะฮะ
ซึ่งไม่ต้องห่วงนะภูฏานนี้เดี๋ยวว่าถ้าเกิดจีนจบเมื่อไหร่เราก็จะพาคุณ
เอากลับมาอีกรอบแล้วฮะ
ขายแล้วขายอีกเอ่อก็จะพาคุณผู้ชมไปภูฏานนะครับเพราะว่าภูฏานคราวก่อนที่เราออกไปเมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้วเนี่ยเป็นที่ฮือฮากัน
อืม สี่ปีแล้วเหรอภูฏานเนี่ย
ผมเดาเอาใครมันนั่งจดผม
มันไม่ถึง
เกิดมาผมเคยเห็นผมจดอะไรบ้างนะ ก็เดาเอานะฮะโลกเรามันก็อย่างเงี้ยฮะเดาๆมั่วๆไป
คือไอ้ไอ้ที่วางอยู่ข้างหน้านี่ไม่ใช่สคริปต์นะฮะเป็นของรายการก่อนหน้านี้
ทำเป็นนักข่าวไงอาจารย์อยาก
เฉลิมอ้าง
จากอาจารย์อยากเป็นนักข่าววันนี้
คลิป เกิดมาผมไม่เคยจดอะไรเลยนะครับเข้าประชุมเข้าประชุมอะไรผมจะจำเอานะ อ่าจริงๆจำไม่ได้นะฮะนอนเอาอ่าก็ไปดูเมืองจีนนะยัง
ถ้าพร้อมแล้วอ๋อเดี๋ยวลืมบอกเบอร์โทรใครที่สนใจนะคุณผู้ชมที่สนใจสั่งซื้อหนังสือเนี่ยโทรไปได้ที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะครับสำหรับชุดว่าด้วยเรื่องของซีรีส์จีนสามเล่มเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยบาทลดมาจากราคาเก้าร้อยหกสิบนะครับส่วนถ้าใครที่สนใจจางเจียเจี้ยแล้วก็ภูฏานนะฮะก็จะอยู่ที่แค่
มีที่เยอะเลย
หกร้อยยี่สิบบาทจากราคาปกติเจ็ดร้อยแปดสิบห้าก็ลองโทรไปสอบถามดูนะฮะกับสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามแล้วก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หกหรือดูรายละเอียดทั้งหมดได้ผ่านทาง Facebook พิมพ์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ครับ พร้อมแล้วไปดูภาพกันอย่างที่เราบอกกันไว้นะฮะว่าคราวที่แล้วเราดู หวงหลงในบรรยากาศ ที่อาจารย์ธรไปมาเมื่อสามปีที่แล้ว
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูหวงหลงในวันนี้
หงหลงคราวนี้ไม่ได้ไป <laughs> ไปจิ่วจ้ายโก
สะใจ
อ่ะจิวใจโกจิว
เออ
รายการมันดุ
ใจโก จิวใจโกในวันนี้ไม่ใช่ป่ะ
นะ
ใช่
ใช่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 อันนี้เขาเรียก
ใช่
วันนั้นวันนั้นไปเนี่ยหนาว
หนาวหนาวครับ
แต่ว่าวันนี้
ก็อยู่
ยังเย็นอยู่
ยังเย็นอยู่นะครับ
อาจจะไม่หนาวขนาดนั้นอ๋อนี่เรียก
อ่า
Tiger Lake
ก็น่าอยู่อยู่ที่สิบกว่าองศาขึ้นนะครับ
ทะเลสาบเสือ ใครมาที่นี่ต้องเป็นเสือ
แล้วก็ต้องมายืนถ่ายรูปคู่กับอันนี้
ใช่ฮะ
ที่เธอป้าย
ทะเลสาบเสือก็มามันเป็นลายของต้นไผ่ไปเลย
อ๋อ
ต้นไผ่ตรงตรงขอบด้านนู้นเนี่ยมันจะมีต้นไผ่อยู่ต้นไผ่พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นริ้วสีเหลือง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 แล้วมีเงาดำปุ๊บเนี่ยดูเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับริ้วของเสือ
อ๋อ เสือเสือโคร่งอืม
ลายพาดกลอน ลายพาดกลอนหรือเสือโคร่ง มันเรียกในสองเสือนะฮะ
อ่าฮะ
นะ
แต่
ก็เสือโคร่งเสือ
เสือโคร่ง
และเสือลาย
เสือลายพาด
บ้านเราเรียกลายพัดกรเพราะมันมีลายลายคาดตาม
พาดกลอน แล้วบ้านไหนเรียกเสือโคร่ง
เสือโคร่งที่บ้านผมก็เรียกเสือโคร่ง
แล้วทำไมต้องเป็นบ้านเราเรียกเสือเสือลายพาดกลอน
แล้วทำไมต้องเรียกว่าโคร่ง
มันร้องหุ่ง
มันตัว มันตัวใหญ่มั้งโคร่งหมายถึงตัวใหญ่
อ๋อเหรอ
อือฮึ
โอ้เป็นความรู้นะเนี่ย รายการเราก็
ซึ่งอธิบายไม่เหมือนกันทั้งสองคน
รายการอ้าวผมไม่ได้เรียนมาเดียวเรียนเดียวกันนี่ รายการเราก็มีความรู้ดีๆมาให้นะฮะอันนี้นะครับตอนนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยชมนะครับจิ๋วจ้ายโกเนี่ยอ่าก็คืออยู่ที่เมืองจีนนะฮะอยู่ในรัฐเสฉวนนะครับเราต้องไปเริ่มต้นที่เมืองเฉิงตูแล้วก็ตรงขึ้นไปทางเหนือนะฮะซึ่งทัวร์ไทยก็มีอยู่มากมาย
อือฮึ
ลักษณะของจิ๋วจ้ายโกก็คือเป็นหุบเขาซึ่งในหุบเขาแห่งนี้เนี่ยก็มีน้ำเดิมทีเนี่ยก็เป็นหุบเขาธรรมดาแต่เนื่องจากใน ยุคโลกยุคธารน้ำแข็งเนี่ยก็ทำให้เกิดหุบเขาที่ค่อนข้างชัน
อืม
จากนั้นเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยน้ำแข็งละลายหมดเพราะโลกร้อนแล้วเนี่ยก็น้ำยังเหลืออยู่ตามยอดเขาอยู่บ้างน้ำที่อยู่ตามยอดเขาเนี่ยก็ไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นทะเลสาบทั้งหมดห้าสิบห้าแห่งแล้วก็เหมือนกับมีน้ำไหลต่อมาหยุดพักที่ทะเลสาบแล้วก็ต่อมาเพียงแต่ว่ามันอยู่ค่อนข้างใกล้
อืม ครับอืม
นะฮะเดินจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้แล้วระหว่างทางจากทะเลสาบไปทะเลสาบก็จะมีน้ำตกอย่างภาพนี้
อืม
อืม
เห็นไหมฮะอันนี้เราเดินจากทะเลสาบแรก
หึ
มีมีเสือโคร่งมีแรดใช่จริง
สาบอะไร
มีแรดเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคนแถวนี้เนี่ยเป็นคนทิเบต คนทิเบตเนี่ยเขาเชื่อนาศาสนาพุทธแบบนาลามะเขาเรียกว่าลามานิซึม
ๆอืม
หรือ
อืม
นิกายลามะ
อืม
ซึ่งนิกายลามะเนี่ยพวกเทพพวกคนอะไรพวกนี้เนี่ยต้องสามารถแปลงร่าง
อ๋อ
นะฮะเขาเรียกสันติ นะฮะ จริงๆก็คล้ายๆกับภูฏาน
อืม
ก็คือสามารถแปลงร่างได้หรือไม่ก็อาจจะมีเมีย ท่านอย่างท่านซับดุงที่ภูฏานนี่ก็มีเมียเป็น ผู้หญิง แง่
เจอท่านแปลงเป็นเสือโคร่งมา
ใช่ใช่แปลงเป็นเสือโคร่งได้อันนี้ผู้พิเศษแปลงเป็นแรด
อืม อ่า
มาที่ทะเลสาบแรดเพื่อที่จะมากำราบมาร
ครับ อืมอืมอืม
แต่อย่าถามว่าทำไมต้องเป็นแรดทำไมไม่เป็นฮิปโปหรืออะไร
อ่า
อ่า
ยังตอนนั้นยังไม่ สื่อสารกันไม่รู้เรื่องฝั่งแอฟริกาเลยยังไม่เห็นนะฮิปโป
ใช่ใช่มีเหตุผลมากนะฮะก็ควรจะเชื่อนะฮะรายการเรามีสาระนะและเหตุผลผ่านทางวิชาการอย่างดีนะฮะ
ถ้าพูดอีกทีก็ไม่เหมือนเดิมนะ
เหมือนเหมือนเหมือนนะฮะก็เห็นสาวเหลืองสาวแดงเห็นไหมฮะคนจีนเหลืองแดงเขาเดินได้คู่กันได้
อ๋ออย่ามาเดินที่นี่นะ
ผมไม่ทราบนะฮะเรา
นี่เดินชมน้ำตก
เดินชมน้ำตกนะฮะก็เราก็เดินไปเรื่อยๆซึ่งจากทะเลสาบแรดเนี่ยน้ำก็ค่อยๆไหลลงเรื่อยๆคือหุบเขาเนี่ยคุณผู้ชมต้องคิดถึงภาพหุบเขาแคบๆเหมือนถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยไปปายหรืออะไรพวกนั้นเนี่ย
อืม
หุบเขามันจะยาวๆแคบๆอย่างนั้นนะฮะมันก็จะต้องไหลมาเป็นชั้นๆลงมาพี่เนอของจิ๋วจ้ายโกเนี่ย
นะฮะ
ขนาดมันใหญ่มาก
มันใหญ่ อืม
มันต้องความยาวหุบเขาเนี่ยหลายสิบกิโลเมตรเพราะฉะนั้นมันภายในมันก็เลยมีน้ำตกมีทะเลสาบอยู่เต็มไปหมดแล้วน้ำพวกนี้เนี่ยเป็นน้ำที่ละลายมาจากหิมะน้ำมันก็เลยต้องใสแจ๋วไม่ธรรมดา
อืม
นอกจากนี้เนี่ยภูเขารอบผิวจิ๋วจ้ายโกเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษก็คือมีแร่ธาตุอยู่ในหินซึ่งฝังอยู่ตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นน้ำเหล่านี้นี่เมื่อละลายผ่านแร่ธาตุพวกนี้เนี่ยก็กลายมาเป็นปาฏิหาริย์น้ำด่าง
อืม <laughs> ไม่ใช่มันก็มาจับตัวตกตะกอนเคลือบตรงนู้นเคลือบตรงนี้กลายเป็นสีต่างๆ
ก็มันก็เป็นเป็นเป็นน้ำด่างอะ
ใช่ใช่เป็นน้ำด่างอยู่แล้ว
อืม
อืม
ใช่กินได้กินแล้วดีกินแล้วช่วยทำให้
มันเป็นหินปูน
คือสุขภาพดีฮะเพราะว่า แล้วเดี๋ยวจะได้ไปอยู่ในที่ที่เจ้าหน้าที่เขากักเตรียมกักกันไว้
ก็หินหินปูนจะได้ช่วยเคลือบกระเพาะคุณนะฮะผมก็เลยลืมอ่านชื่อทะเลสาบนี้เลยอันนี้เป็นน้ำตก น้ำไหลคึกคึก
ในในในดีวีดีนี่เสียงคลืดๆเลยใช่ไหม
ดังดังก็
นี่แต่เสียงลูกเสียงทัดทัดร้องกิ้วก้าวอยู่รอบๆนะฮะน้ำน้ำตกในจิ๋วจ้ายโกนี่มีเยอะมากนะอันใหญ่ๆอย่างตอนสัปดาห์ที่แล้วผมก็พาไปดูน้ำตกมุนิโกอันใหญ่ยักษ์มาแล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นน้ำตกหลักๆที่ถ้าเกิดไปจิ๋วจ้ายโกต้องเห็นสามแห่ง
<laughs> อืม
ก็คือน้ำตกไข่มุกน้ำตก หน้าผาแล้วก็น้ำตกอันนี้
หนู
นะฮะ
หนูจื้อหลาน
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมดูนะฮะคุณผู้ชมมันก็เห็นน้ำตกมันมาเป็นชั้นชั้นน้ำตกลักษณะพวกนี้เนี่ยมันมีหินปูนปนอยู่เพราะฉะนั้นหินพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ตกแบบหน้าผามันลงมาหน้าผาแต่พอมันไหลลงมาเนี่ยมันจะหินปูนพวกนี้สะสมเกิดเป็นก้อนกลมๆเป็นกลมๆถ้าอยากเมืองไทยอยากเห็นเนี่ยก็ต้องไปแถวน้ำตกเอราวัณเนี่ยเห็นแน่
อ่าฮะ สะสม อืม เอราวัณอ่าฮะ
นะฮะยังมีหลายแห่งนะเมืองไทยก็มีหลายแห่งนะฮะปัญหาก็คือว่าอ้าวแล้วมันดีกว่าเมืองไทยตรงไหนคือความแตกต่างของมันก็คือที่จิ๋วจ้ายโกเนี่ยอากาศเย็นกว่าน้ำใสแจ๋วจริงๆนะฮะ
ใช่ใกล้ อืม ใช่
น้ำใสขนาดนั้นถ้าเกิดเมืองไทยจะไปดูก็ไปดูที่สระมรกต
อ่าที่กระบี่ใช่นั้นใส
ที่กระบี่ ซึ่ง ล่าสุดที่เพื่อนผมไปดูทีมงานเราไป survey ก็ตอนสงกรานต์
อืม
ก็เจอแต่หัวคน
คนเต็มเลยใช่ไหมฮะเพราะ
ฮะ
ประมาณสักห้าร้อยคนมั้ง
มันร้อนมันหนีไป ไปแช่น้ำอุ่นด้วย
แต่สมัยก่อนเนี่ยผมแช่อยู่ของผมคนเดียว
เออ
ใช่แต่ก่อนมี
สบายโคตร
ตอนนี้
น้อย
มีความสุข
ลงไปแช่ ทั้งหมดเลย
อืม
เต็มสระ
นะ
<laughs>
เลย
แล้วก็น้ำไม่น้ำมองไม่เห็นน้ำอ่ะแต่เข้าใจว่าคงไม่ใสอ่ะเพราะว่าลองมันมีตะกอนหินปูนรองลงมาขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรฮะเมืองไทยเราใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะคือเอาไว้ยืนนะอ่าเหยียบเหยียบย่ำย่ำมันเข้าไปอีกที่หนึ่งที่ยังอาจจะยังพอมีอยู่ก็ลองไปดูที่อุ้มผางไปดูที่เราซูที่เราซูน้ำก็
เต็มใจ มันตะ อ่า คนมันต้องฟุ้งขึ้นมา ทีรอซู อันนั้นอันนั้นบางบางเออทีรอซูเทียบได้เลยนะบาง
นะบางแห่งจะใสเพียงแต่ว่าที่เราซูมีอยู่ไม่กี่แห่งสองแห่งสามแห่งแต่ที่นี่เนี่ยมีเป็นทะเลสาบเลย
สวย ครับ อืม
สังเกตนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่บอกโอ้จิ๋วจ้ายโกคนเยอะจะเห็นได้ว่าคนเนี่ยจะเยอะตามป้าย ก็คือรถมันจะวิ่งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเหมือนตามป้าย
อ๋อคือ
อ่าครับไปลงไปถ่ายรูป
รถเมล์อ่า
คนก็แห่กันไปแอลอยู่ตรงนั้น
ไปจุดชมวิวตรงจุดอ่าใช่
เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือ
ก็เดินไปเรื่อยๆเดินตาม
ไม่ต้องรอ
<laughs> ไม่
ลงแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นรถไม่ต้องเดินมันไปเรื่อย
ไม่ควรจะทำอย่างนั้นก็คือลง
อืม
เล็งให้แม่นแล้วก็ลงสักที่หนึ่งแล้วก็เดินอย่างเงี้ยเราเดินเรียบมาเรื่อยๆเพราะว่าเมืองจีนเนี่ยเขาออกแบบเขาสร้างทางเดินเห็นไหมฮะทางเดินไม้อย่างดีนะครับทางเดินไม้อย่างดีเนี่ยเขาจะไม่ให้เราเดินเดินเหยียบพื้นเลยเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ
อืม
ๆพื้นข้างล่างนั่น
ใช่
อ่าฮะ
เออ
ไม่งั้นเราคนก็จะวิ่งเปะปะวิ่งไปนู่นวิ่งวิ่ง
ไปไต่ก้อนหินไปอะไรเงี้ย
ใช่อย่างพี่เล็กก็วิ่งไปฉี่แถวนู่นอ่า
ไม่มีห้องน้ำจ้ะ
<laughs> เอ่อก็เลยมันก็เลยจะต้องมีทางเดินกำหนดกรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่บอกโอ้ยคนเข้าไปอุทยานเยอะๆแล้วเจ๊งเนี่ยเขาอยากให้ดูภาพนี้ไว้ว่าถ้าเกิด
<laughs> ไม่ไม่ใช่บ้านเรา อืม
วิธีบริหารจัดการ
อุทยานมีการบริหารจัดการดีเนี่ยเขารับได้เป็นหมื่นคนโดยที่ข้างๆทางพี่เล็กก็ไม่เห็นถุงขยะ
เออ ใช่ใช่จะมีคนเก็บตลอดนะแล้วทุกเกือบทุกเอ่อห้าร้อยเมตรมั้งจะมีพนักงานคอยเก็บขยะเดินไปเดินมาคุมพื้นที่ของเขาอยู่
อืม ใช่ไม่มีเศษขยะนะของเมืองไทยนี่เข้าไปยี่สิบคน
ไม่ใช่เฉพาะตรงที่นี่นะอาจารย์ตามถนนด้วยนะทางถนนที่รถผ่านไปมาเนี่ยมีจุดที่พนักงานเก็บความสะอาดนี่เป็นระยะระยะเลยนะอาจารย์
อืม
โอ้เขาทำได้ดีมาก
อืม
ขยะตามถนนก็แทบจะไม่มีทั้งนั้นที่คนจีนบางคนก็ ปล่อยถุงปล่อยอะไรไม่มีครับ
ก็ขยะเยอะอยู่แล้วอือหือ
เพราะเห็นไหมฮะตอนนี้เห็นภาพหุบเขานี่จะเห็นได้ว่าบางช่วงเนี่ยความชันของหุบเขาค่อนข้างต่ำน้ำมันก็หลากลงมาเหมือนกับเป็นแม่น้ำแล้วมันก็แผ่ออกกว้างเพราะฉะนั้นตรงที่มันแผ่กว้างเนี่ยมันจะมีต้นไม้ขึ้นเป็นหย่อมเหมือนเกาะเขาเรียกเกาะชีวิต
อือฮึ
เกาะเล็กๆที่อยู่กลางน้ำแล้วก็มีต้นไม้สีเขียวๆขึ้นมา
ก็อาจารย์เรียกคราวที่แล้วเรียกว่าอะไรนะ ต้นต้นหน้าด้านเนี่ย
<laughs>
ก็แล้วแต่ชื่อมันก็เปลี่ยนไปได้คนเรามนุษย์จะเปลี่ยนชื่อได้ทำไมไอ้กอไม้ที่อยู่กลางน้ำไอ้
ยัง ยังมีดอกเงี้ยเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไอ้ไม้แต่มันหน้าด้านหรือเปล่าล่ะมันก็ใช้ได้ทั้งสองอย่าง อืมเหมือนเป็นแฟนกันนะตอนแรกเรียกยังไงตอนหลังแต่งงานสิบปีเรียกเหมือนเดิมเปล่า
อืม
เหมือนเดิมไหมตอนเนี้ย
ไอ้ผมเรียกยูฟิลคำเดียวผมไม่เคยเปลี่ยน เสมอต้นเสมอปลายจะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยพอมันแผ่ใช่ไหมนี่เริ่มแผ่แล้วแผ่ปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นที่กว้างเสร็จแล้วมันก็จะไหลลงมาผ่าน
อืม
อ่าป่า มันจะมีต้นไม้ขึ้นมาเป็นจังหวะจังหวะช่วงที่เราไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่เอ่ออาจจะแห้งนิดนึงเพราะว่าเป็นต้นของฤดูใบไม้ผลิ
อืม
เดือนอะไรนะ
เดือนมีนาครับ
อือหือ
ฮะมันยังว่าง่ายๆก็คือใบไม้ยังผลิไม่ค่อยมากเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เห็นอยู่กลางลำน้ำเหล่านี้เนี่ยก็ยังเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะแห้งอยู่แต่ช่วงนั้นเนี่ยโชคดีที่ได้ไปดู
ครับ
ดอกดอกอะไรพี่เล็ก
ดอกบ๊วย <laughs> ดอกเหมย
มันมีท้อเหมยบวยสามอันเนี่ยจับผิดพี่เล็กให้ดีๆแนะนำให้คุณผู้ฟังจับผิดด้วยนะฮะอย่าอย่านั่งฟังหลับๆนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยฮะต้องต้อง
เดี๋ยวจะเรียกไม่เหมือนกันเลยเหรอฮะ
มันไม่เคยเหมือนกันเลยตั้งแต่ผ่านมารายการของเราเนี่ย
ไม่ไปถามบางทีเขาบอกว่าเป็นซากุระที่เอาพันธุ์มาจากมาปลูก
อืม
แต่ผมก็ไม่รู้มันคือดมแล้วมันไม่มีกลิ่นไงบางแต่บางต้นก็มีกลิ่นหอมดอกบ๊วยก็มี
อืมแล้วแล้วลักษณะมันเหมือนกันไหม
อืม คล้ายๆกันเลย
อ๋อ
สีสันอาจจะต่างกันนิดหน่อยคือชมพูแก่ชมพูอ่อน
ซึ่งมันก็ควรจะเป็นชนิดเดียวกันได้แต่ว่ามันดันไม่ใช่
สีขาว มัน เออมันไม่ใช่
จบด้วยดอกไม้
เดี๋ยวจบแล้วนี่เป็นอ่างไอ้ ทะเลสาบ
เขาเรียกทะเลสาบนะฮะเพราะฉะนั้นตอนบางช่วงที่น้ำไหลผ่านมาเนี่ยมันก็จะลงมาทะเลสาบเป็นจังหวะจังหวะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงตรงปลายแล้วครับถ้าเขาถ้าเกิดใครจำกันได้เนี่ยเราพูดถึงจิ๋วจ้ายโกวในลักษณะของหุบเขารูปตัววาย
อ่า
อืม
ก็คือมีขาซ้าย
กับขาขวา
มีขาขวาแล้วก็มี
อืม
ขากลางยื่นลงมา
ขากลาง ตอนนี้เนี่ยเราลงมาจากขาซ้ายกับขาขวาเนี่ยมาปุ๊บตรงนี้เสร็จแล้วก็มีขากลางตอนนี้เรากำลังลงมาตามขากลางซึ่ง
อืม
จุดตรงเนี้ยที่เห็นอยู่นี่คือ
ขาลง
ขากลาง
เริ่มเข้ามาที่ขากลางแล้วใช่ไหม
เข้ามาขากลางแล้วกำลังลงไปที่ก้นก้นตัววาย
อืม อืม
อ่าฮะ
นะฮะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีหมู่บ้าน
หมู่บ้านทิเบต
หมู่บ้านทิเบตจิวใจโกแปลว่าหมู่บ้านทั้งเก้า
ชาวทิเบต
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็มี
แล้วจะมีอะไรฮะ
หืม
แต่ตอนนี้เป็นกงล้อมนตราไงฮะที่ใช้พลังน้ำ
ที่ใช้หมุน
หมุนใช้หมุนตลอดเวลา
ใช่ก็คุณผู้ชมอาจจะเห็นเนื้อที่พี่เล็กซื้อมาติดไว้หน้ารถพี่เล็กนะฮะวันนี้ผมนั่งดูมากับพี่เล็กมาตลอดทางนะฮะ
เป็นไง
ก็เป็นกงล้อของพี่เล็กเป็นโซลาร์เซลล์มนตรา
อ๋อ
อ่าถ้ามีแสงเมื่อไหร่ก็จะหมุน
ฮะ อ่าไม่เลวทำไมไม่เอาขึ้นมาดูด้วยนะเนี่ย
มันติดกาวไว้
กัน
อันนี้เขาใช้น้ำเวลาน้ำพัดมาก็จะหมุนกงล้อไป
อ่าหมุนตลอดอันนี้จะหมุนตลอด
เราก็ทุกคนก็เชื่อกันว่าน้ำพวกนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะงั้นก็ควรจะล้างเท้า
ตักกันเลย
อ่าบางคนก็ตักใช่ตักเอาเอาใส่ขวดใส่
เห็นไหมนั่งแช่เท้าสบาย
อ๋อตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาไอ้นี่
โอ้อยากกลับไปอะตรงนี้เย็นมากเลยผมจำได้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้น้ำสุดยอดเลยยังฟรีซเนี่ยที่เราเอาเบียร์ไปแช่ไง
โอ้โห
โอ้ย
ตกใจ
นะฮะตรงนี้น้ำไหลผ่านนะฮะตรงนี้จะเป็นมีกองล้อมมันปลาแล้วน้ำก็จะแผ่มาเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นภาพคงจะเข้าใจนะฮะน้ำแผ่ไหลลงมาแล้วก็แยกแยกแยกเป็นน้ำตกเล็กๆเต็มไปหมดแล้วก็มีกองล้อมนตราไอ้อย่างที่เราถือแล้วหมุนวิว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 คือตามลามะเนี่ยเขาต้องเชื่อว่าหมุนครบรอบหนึ่งก็เหมือนสวดมนต์
อืม ใช่ หมุนหมุน
อ่าฮะ
อ่า
เหมือนนโมตัสสะอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็หมุนเขาเรียกอะไร
อืม
แต่รอบนี้เราไม่ได้หมุนนี่
โอมนโมปัทเมหุง
โอ้
โอมณีปัทเมหุม
ใช่ไหม
มาเก่งเก่งเก่ง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้เก่งนี่ไงน้ำตกเห็นไหมภาพนี้เนี่ยจะเห็นชัดเลยครับหยุดนิดนึงก็ได้นานๆจะหยุดที จะเห็นในภาพที่ผมบอกทั้งหมดจะเห็น
ที่ว่าเป็นน้ำตกที่มาแล้วเป็นเหมือนเจอเขื่อนมุดข้าม
นี่ไงเนี่ย
อืม
มุดอะไรเงี้ย
มุดข้ามเนี่ยจะเห็นไหมฮะทะเลสาบเรียงกันหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
มีห้าอันนะช่วงช่วงนี้ที่มีห้าอันแล้วก็มีขั้นเป็นหินขั้นออกมาเห็นไอ้หินขั้นที่เป็นแนวแนวเนี่ยเนื่องจากภูเขาภูเขามันแผ่นดินไหว
อืมอืมอืม
อืม
เพราะอย่างที่เพิ่งผ่าน
เพิ่ง
อ่า
มานี่ก็เพิ่งไหวไปหยก
อ่าเพิ่งมา ใช่เฉินตูยังสั่นเลย
ไอ้ที่เพิ่งผ่าน
ๆอืม
ที่ไหวไปเนี่ยไกลจากตรงนี้เยอะไหม
ไกลไงเพราะคราวนี้ลงมาข้างล่าง
อืม
อืม
คราวก่อนที่ไหวแรงๆที่คนตายเยอะๆนั้นมันไหวขึ้นไปทางเหนือ แต่หนนี้ไหวลงมาข้างล่างแต่จิวใจโกเนี่ยไม่เคยไหวถึงขั้นที่เมืองถล่ม
อืม อ๋อแต่ที่อื่นมันก็ไม่ได้เคยไหวถึงขั้นที่
ก็คือถ้า
อืมอืมอืม
ทางมันเถอะคนมันตรงไหนมันจะตายมันก็ตายอย่าไปคิดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยหินเนี่ยมันจะตกมาขั้นขั้นขั้นแล้วก็พอมันมีสันอันนึงเนี่ยไอ้หินเนี่ยก็โดนพัดลงมาเรื่อยๆมารวมสะสมกันอยู่ที่สันเจาะให้หานะตัวผมก็ได้ฮะจะได้เห็น
อืม
การกระบวนการในการอธิบาย
เอากลับมาที่อาจารย์นะ
ทาง ทางวิชาการที่
เอาเราอืม
แสนจะเลิศนะฮะเราไม่ต้องใช้แท็บเล็ตนะฮะแท็บลงแท็บเล็ตใช้ทำไมใช้
เพราะใช้ไม่เป็น
ใช้คนดีกว่านะฮะก็คือเอ้ย
อืม ไม่มา
เจาะสิพี่
เดี๋ยว
โปรดิวเซอร์รับเหรอ
เขาก็เขากำลังงงอยู่ว่าตกลงกันจะให้เขาทำอะไรคือตัด
เขาให้เจาะเจาะ
ตัดกลับมาที่สตู
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
แล้วก็จับไปที่อาจารย์
อ่า อ่า
อ่ะ
จานทำ
อธิบายอธิบาย
ขะ
แล้วไม่มีเขื่อนอยู่อธิบายได้ไงนะ
ก็ไม่เป็นไรเขาเห็นแล้วภาพเมื่อกี้นี้
อืม
คือจริงๆเดี๋ยวกลับไปดูนะฮะก็คือมันจะเป็นเขื่อนเขื่อนคืออันนี้อาจจะเป็นหินหน่อยตกมาหน่อยเดียวเสร็จแล้วน้ำพัดลงมาเนี่ย
อ่า ซัดมา
อืม
หินที่เหลือเนี่ยกิ๊ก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 อย่างพี่เล็กวิ่งมาเนี่ยอ่ามันก็มากองสะสมกันเรื่อยๆ
ก่อนตุ๊ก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 อืม
กลาย
มันก็
เป็น
เป็นเขื่อน
เลยกลายเป็น
คันอืม
เป็นเขื่อนเพราะฉะนั้นไอ้พวกดินตะกอนอะไรที่มีอยู่เนี่ยมันก็ลงมาสะสมกัน
คันขึ้นมาเลย อืม
พอสะสมกันเสร็จตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มมีเม็ดมีอะไรต่อมามันก็เกิดดินเสร็จแล้วตรงนี้ก็กลายเป็นต้นไม้ขึ้นมาพอ
อืม
อืม
ต้นไม้ขึ้นมามันก็ยิ่งดึงดินเข้าเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันยิ่ง
อ่าให้แน่นขึ้นไปอีกอืม
ยิ่งกันน้ำมันก็ยิ่งดึงดินเพราะนี้ก็เลยกลายเป็นเขื่อนใช่ต้นหน้าด้าน
อืมก็เลยเกิดต้นหน้าด้านขึ้นมา
อืม
ต้นหน้าด้านนี่ก็ยาวออกมาเป็นเขื่อนเป็นจังหวะจังหวะจังหวะ
อืม โอเค
กลับไปดู
เข้าใจไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปดูในช่วงหน้าฮะ
อ่าไม่ดูแล้วเหรอ
อันนี้เป็นความรู้ที่นานๆจะมีมาสักทีนะ
อ่าฮะ
มีมาตลอด
สำหรับช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่ตกลงที่ไหนฮะ
จิ๋วใจโก
จิวใจโกไม่ได้ขึ้นไปหงหลง
<laughs> ครับ หงหลงหิมะมาตกหนัก
อืมฮึอืมฮึเดี๋ยวยังมี
ปิด ขึ้นไม่ได้
จะไปบอกเขาสิ
ต่อนะฮะ
อ่า
ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นบรรยากาศที่ อาจารย์ธรและก็พี่เล็กเพิ่งไปมาเมื่อประมาณเดือนมีนาคม
ครับกลางกลางมีนา
นะครับ ปัจจุบันสภาวะถ้าไปกันตอนนี้เนี่ยก็ยังคล้ายๆแบบนี้อยู่ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่
อืม
อากาศน่าจะอยู่ที่สิบห้าองศาสบายๆครับ
โอ้กำลังสบายๆไม่ต้องใส่เสื้อ
อืม
คุณผู้ชมครับ พี่เล็กพูดนะฮะ ถ้าเกิดไปแล้วเจอสามห้านี่ไม่เกี่ยวกับผม
ใช่ ไม่มีไม่มีรับรองยังไม่ยังไม่ยังไม่ร้อน
สามห้าจะมาตอนไหนสิงหา
ประมันประมาณพฤษภามิถุนาประมาณไปแล้วอาจารย์
โอ้ยไม่ใช่ดิ จะประมิถุนาประมาณนั้น
เพราะผมดูปักกิ่งยังสองสามองศาอยู่เลย
นี
อ่าได้เชื่อเลยเชื่อพี่เล็กนะฮะอย่าเชื่อผม
่ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเราไปเที่ยวจิวใจโกกับพี่เล็กและอาจารย์หอดกันต่อสักครู่ครับ